And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Got a taste, can't erase bitterness in my face. Work a job every day till your dreams fade away. Like a card, never change, play the game that we say. I need a break. I'm staying strong, need to move on to be.
สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับ AutoFun นะครับและเราอยู่ในงานเปิดตัว Ford Ranger นะครับซึ่งในวันนี้เราจะพาดูหมดเลยนะ ทั้ง Ford Ranger รุ่น Sport Ford Ranger Raptor รวมถึง Ford Everest อีก 2 คันนะครับอ่ะมาดูกันที่คันแรกของเรานะครับ Ford Ranger Sport นะครับคันนี้ราคาค่าตัวเริ่มต้นนะ 929,000 บาทนะครับมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างก็คือโอเคแหละหลายๆคนเห็นหน้าตาแบบนี้มาแต่ไกลแล้วนะครับชุดแต่งที่มีความบึกบึนมากขึ้นไฟรูปตัว C นะติดตั้งมาอย่างสวยงามลงตัวชุดแต่งของตัวสปอร์ตเนี่ยจะแตกต่างจากเจ้า Wildtrak นิดนึงก็คือตัวด้านหน้าเนี่ยถึงแม้จะเป็นสีดำมาเหมือนกันแล้วก็เป็นสีเงินเหมือนกันแต่ตัวลวดลายของชุดแต่งเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับจะแค่คล้ายๆกันเฉยๆอ่ะมาดูด้านข้างกันบ้างนะครับจากไฟหน้าตัว C ที่เราบอกซึ่งเป็น Ford LED ทั้งระบบแล้วเนี่ยนะครับด้านข้างของรถเนี่ยก็จะมาพร้อมยางนะ Goodyear Wrangler นะครับซึ่งเป็นยาง 18 นิ้วนะครับ 2556 58 นะครับ 18 กันตั้งแต่รุ่นสปอร์ตเลยนะอันนี้ถือว่าดุนะครับแล้วก็ คนเปลี่ยนยางมีร้องอ่ะบอกเลยนะครับด้านข้างเนี่ยถ้าคุณมาดูตรงตัวรถคุณจะเห็นว่าตัวรถเนี่ยมีความสูงที่เพิ่มขึ้นนิดนึงนะครับตัวเครื่องเนี่ยก็จะเป็นเทอร์โบตัวเนี้ยจะเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบเดี่ยวนะครับก็จะเป็นเครื่องยนต์เทอร์โบ170 แรงม้านะ405 นิวตันเมตรนะครับเป็นเครื่องที่รุ่นเริ่มต้นแล้วกันของ Ford นะครับกาบข้างเนี่ยถูกออกแบบใหม่ให้มีดีไซน์ที่บึกบึนมีความแข็งแรงเพิ่มขึ้นนะตัววัสดุยังเป็นเหมือนเดิมก็คือเป็นตัวพลาสติกหุ้มไม้นะครับแล้วก็ ดูภายในเลยแล้วกันไหนๆเราก็วิ่งผ่านแล้วเดี๋ยวเราอาจจะไม่มีเวลาไปทำอะไรกันเยอะหน้าจอเนี่ยให้หน้าจอแบบตั้งมาแล้วนะครับก็จะเป็นหน้าจอแบบตั้ง 10.1 นิ้วนะครับอันนี้เนี่ยเป็นรุ่นเริ่มต้นนะถือว่า ให้มาโอเคเลยอะนะครับตัวเบาะภายในเนี่ยถ้าคุณดูดีไซน์การออกแบบเนี่ยคุณจะเห็นดีไซน์ของชุดที่เป็นชุดเหลี่ยมๆอย่างเงี้ยนะครับกระจายกันอยู่ทั้งคันเลยเบาะที่นั่งก็ดีตัวนี้ก็ดีหรือแม้แต่แบบ พวกแผงข้างประตูแถบข้างที่เห็นเนี่ย มันจะเป็นลวดลายทรวดทรงคล้ายๆกันหมดเลยคือต่อเนื่องกันมาหมดเลยทั้งคันนะครับแล้วก็ตัวเบาะเนี่ยถ้าให้ดูก็มันจะมีคำว่าสปอร์ตก็คือตัวนี้เป็นรุ่นสปอร์ตอยู่นะครับ อย่างที่บอกตัวนี้ราคาเริ่มต้น 929 ถือว่าราคาสวยงามเลยด้านหลังเนี่ยนะครับ ให้ดูว่า มันก็เข้าง่ายออกง่ายมีลักษณะของความเป็นฟอร์ดอยู่นะครับสามารถใช้งานได้อย่างสวยงามแล้วก็ลงตัวนะครับตัวชาร์จไฟด้านหลังเนี่ยจะเป็นช่องชาร์จไฟ 12 โวลต์นะครับไม่ได้ให้ตัวชาร์จ AC มาให้อ่ะมาดูด้านท้ายกันบ้างนะครับด้านท้ายของรถเนี่ยอย่างที่ออกแบบมาก็คือมันก็จะมีความสวยงามลงตัวตัวไฟเนี่ย ถูกเปลี่ยนไปเป็นไฟแบบ3มิติที่มันดูแบบสวยงามแล้วก็ลงตัวมากขึ้น ตัวดีไซน์ของตัวกาบท้ายเนี่ยมีความดุดันมีความบึกบึนมากขึ้น แล้วก็มาพร้อมโลโก้ Ranger ขนาดใหญ่อย่างลงตัวสวยงามละแถวด้านท้ายเนี่ยไม่ได้ให้ liner มานะ แต่ว่าให้ในส่วนของการ์ดคุมตรงเนี้ยมาอย่างเรียบร้อยสวยงามแล้วนะครับ ก็ถือว่าโอเคละดูดีแล้วก็สวยงามลงตัว มือจับเนี่ยถ้าคุณมาดูเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันเอาซ่อนมือเปิดประตูไว้ตรงนี้นะครับ ก็คือเราก็เหนี่ยวแล้วก็เปิดประตูตรงนี้ได้เลยนะครับ อันเนี้ย เก๋ดีผมชอบนะครับ ช่องใส่น้ำขวดน้ำก็ใส่ขวดน้ำขนาดเล็กมาได้ แล้วก็มีประตู ในส่วนของระบบเปิดปิด แล้วก็ตัวกระจกไฟฟ้าเนี่ยให้อย่างครบครันลงตัวนะครับ ตัวจอด้านหน้าเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็ มีลักษณะของการใช้งานการฟังก์ชันต่างๆเนี่ยที่ใช้งานได้ง่ายขึ้นสวยขึ้นนะครับ ตัวแป้นเนี่ยถูกออกแบบใหม่ ดีไซน์จะเป็นดีไซน์เรียบหรูมากขึ้น แต่ว่ารู้เลยล่ะว่าใช้งานแบบตัวเนี้ยคุมในเรื่องของระบบควบคุมความอัตโนมัตินะครับ ฝั่งนี้ควบคุมพวกระบบต่างๆ ที่อยู่บนหน้าจอเนี่ยอย่างสวยงามชัดเจนลงตัวนะครับ อันนี้เนี่ยถือว่าเป็นหน้าจอที่มีความ clean สะอาด แต่ว่าใช้งานได้อย่างเต็มที่ ตัวรถเนี่ยยังไม่ได้ลองนะครับ ก็เลยพอเปิดตัวครั้งแรกเนอะแต่ว่าเป็นการประกาศราคาอย่างเป็นทางการที่สำคัญเนี่ย คุณมาดูนี่เห็นไหมครับว่าในรุ่นนี้เนี่ย มีในส่วนของ Wireless Charger ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็เป็น Wireless Charger ทรงที่แบบแปลกตา คือเราสามารถวางแบบเอนๆอย่างเงี้ยได้เลยนะครับ สวยงามตรงนี้เนี่ยรุ่นสปอร์ตเนี่ยก็จะเป็นรุ่นขับเคลื่อน2ล้อนะครับ แล้วถ้าดูเนี่ยจะเห็นว่าตัวของ ช่อง USB ก็ให้มาทาง USB A แล้วก็ USB C เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะมาดู Everest กันบ้างนะครับ คันนี้ที่อยู่ข้างหลังเราเนี่ยเป็นไทเทเนียมตัวท็อปนะครับ เจ้าของค่าตัว 1,854,000 บาทนะครับ อันนี้เนี่ยมีการตกแต่งที่เปลี่ยนแปลงดีไซน์ที่มันสวยงามขึ้นมา เพราะที่จริงๆตัวเนี้ยก็คือตัวท็อปบวกราคา upgrading ได้ Raptor แล้วนะครับอ่ะมาดูว่ามีอะไรสวยงามเปลี่ยนแปลงไปบ้างชุดโคมไฟหน้าเนี่ยจะเป็นโคมไฟหน้าแบบ Performance LED นะครับ ก็จะเป็นดีไซน์เป็นตัว C เหมือนกัน แต่มีการเพิ่มพวกจุดตำแหน่งของ LED ต่างๆเนี่ยที่เพิ่มมามากขึ้นส่องสว่างได้กว้างกว่านะครับ แล้วก็มีไฟ Daytime Running Light ที่สวยงามมากขึ้น การตกแต่งเนี่ยมันจะมีdetail ของการตกแต่งที่เป็นโครเมียม เป็นเรื่องของ สามมิติ เป็นชุดแต่งแบบสวยๆงามๆบึกบึนเนี่ยรอบคันรถเลยแบบสวยงาม แล้วก็มีกล้อง 360 องศามาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เนื่องจากเป็นเจ้าตัวของ ไทเทเนียมแล้วนะครับล้ออลอยเนี่ยก็เลยจะมาพร้อมล้ออลอยขนาด 20 นิ้วนะครับ เป็นสีเงินอย่างสวยเลยเป็นเน้นความหรูหราไปเลยนะครับ ยางซีรีส์ 2555 20 นะครับ ก็จะเป็นยางที่ไม่หนาเกินไป เครื่องยนต์เนี่ย bi-turbo นะครับ 2.0 bi-turbo ตัวนี้เนี่ยก็จะให้ 210 แรงม้า พร้อมแรงบิดสูงสุดเนี่ย 500 นิวตันเมตร สิ่งที่พิเศษมากๆนะครับสำหรับเจ้า เอเวอเรสต์ก็คือการเลือกใช้เกียร์นะครับ หัวเกียร์แบบ shifter ที่เป็น electronic shifter นะครับ ซึ่งสวยอะ่ะ ดูแบบดูสปอร์ต ดูภูมิฐานขึ้นมาเยอะแล้วก็หน้าจอกลางเนี่ยนะครับ ก็ได้ 12.1 นิ้วตัวท็อปมาแล้วนะครับ รวมถึงหน้าจอแสดงผลขนาดใหญ่ก็เป็นหน้าจอ 10 นิ้วตัวเบอเริ่มเทิมเลยนะครับ อันนี้เนี่ยสวยงามแล้วก็มีโหมดการขับขี่ให้เลือกใช้งานได้เนี่ยนะครับ ในรูปแบบของ Everest นี่เลยนะครับ 6 โหมด ซึ่งจริงๆแล้วข้อดีของ เจ้าตัว Ford Series เนี่ยนะครับก็คือการปรับโหมดการขับขี่เนี่ยไปใช้เยอะขึ้น เช่นใน Ranger เนี่ยได้ 6 โหมดขาดแค่บาฮาก็จะเท่า Raptor แล้วนะครับ ในขณะที่พวกแบบโหมดดินทรายโหมดพื้นลื่นเนี่ยก็มีมาให้อย่างครบครันตั้งแต่ Ranger จนถึง Everest เลยนะครับ Everest เนี่ยนะครับยังมีข้อดีก็คือในเรื่องของห้องโดยสารตอนหลังนะครับที่สามารถพับได้เรียบทั้งแถว 2 และแถว 3 นะ ถ้าคุณมองไปคุณจะเห็นว่ายังมีจุดช่องชาร์จไฟแบบ AC อยู่ แล้วก็ในมีส่วนของ USB ทั้ง USB A USB C เนี่ยติดตั้งมาให้ มีแอร์หลังมาให้ แล้วก็มี Panoramic Sunroof มาให้ด้วยนะครับ สมกับที่เป็น PPV เจ้าของค่าตัวที่น่าจะแพงที่สุดในตลาดอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ ราคา1.8 ล้านเนี่ยนะครับ ด้านท้ายเนี่ยนะครับก็มีดีไซน์ของไฟที่แบบมีความสวยงามมากขึ้น มีลูกเล่น มีมิติต่างๆ นี้ที่เยอะชัดเจนมากขึ้น แล้วก็ตัวนี้เนี่ยพอเป็นตัวท็อปก็จะเป็นขับเคลื่อน4ล้อนะครับแบบ full time ประตูบานท้ายเนี่ยนะครับเปิดได้กว้างแล้วก็ยังมาพร้อมเบาะแบบไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับที่พับด้วยไฟฟ้าด้านหลังได้เหมือนเดิมแล้วก็มีที่ห้องเก็บของจุกจิกจุกจิกเยอะแยะเต็มไปหมด อันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวที่น่าจะเป็นตัวขายตัวหนึ่งเลยนะครับเป็นตัวที่มีความน่าใช้งานอย่างมากเลยสำหรับเจ้า Ford Everest คันนี้ครับเดี๋ยวพาไปดูคันสุดท้ายของวันนี้กัน Ford Ranger Raptor นะครับครบครันแล้วก็น่าใช้งานมากๆเลยครับมาปิดท้ายกันที่คันนี้นะครับบอกเลยนะครับว่าราคาเนี่ยทำผมตกตะลึงไปเลยนะครับตอนแรกเราเข้าใจว่าเจ้า Ranger Raptor ที่มาพร้อมเครื่องยนต์ 3.0 V6 ตัวนี้เนี่ยราคาน่าจะเฉียด2ล้านใช่ไหมล่ะแต่ Ford นะครับประกาศราคามาแล้วครับ 1,869,000 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับ Ranger Raptor ที่มีรุ่นเดียวนะครับรถคันนี้เนี่ยได้รับการปรับแต่งโดย Fox นะครับที่ทำงานร่วมกับทีม Ford Performance นะครับเพื่อให้ได้สมรรถนะของรถเนี่ยที่ดีขึ้นไปกว่าเดิมอีกนะครับไม่ใช่แค่การเปลี่ยนเครื่องยนต์แล้วทำให้รถเนี่ยน่าใช้งานนะแต่ดีไซน์การออกแบบต่างๆเนี่ยคุณจะเห็นว่ามันมีความบึกบึนมันมีในส่วนของชุดกระจังหน้า FORD ซึ่งใช้ในรถสมรรถนะสูงทุกรุ่นของ Ford นะมีในเรื่องของการติดตั้งตำแหน่งของกล้อง 360 องศา ซึ่งเป็นระบบช่วยเหลือซึ่งเพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็มีชุดแต่งต่างๆนานาเนี่ยที่สวยงามมากมายตัวโคมไฟหน้าเนี่ยจะเป็น Performance LED นะแบบเดียวกับที่คุณเห็นใน Everest รุ่นท็อปเลยนะครับแล้วก็กาบด้านข้างเนี่ยก็ยังจะมีการดีไซน์นำดีไซน์ของเดิมๆที่คุณเคยคุ้นเคยมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ part ที่เป็นซุ้มล้อสีดำนะครับรวมถึงยางที่เป็น all terrain ขนาดใหญ่นะครับของ BF Goodrich นะครับซึ่งตัวยางเนี่ยก็จะมาพร้อมขนาด 285 70 17 นะครับเป็นยางไซส์ 17 นะยางไซส์เล็กลงแต่ว่าตัวยางเนี่ยแพงกว่าแน่นอนแล้วก็จะมาพร้อมล้อแม็กรมดำของ Ford Performance เนี่ยซึ่งติดตั้งมาอย่างสวยงามอื่นๆใดๆที่ตามมานะครับก็จะมีในส่วนของกาบบันไดข้างที่เป็นเหล็กนะครับอันนี้เนี่ยออกแบบมาใหม่ดีไซน์สวยงามขึ้นแล้วก็มีการลบเหลี่ยมคมไปแล้วนะครับก็จะเป็นชุดมนๆละอันเนี้ยเบียดก็ยังเจ็บอยู่แหละแต่น่าจะเจ็บน้อยกว่าตัวเดิมนะครับตัวบานประตูเนี่ยก็ให้มาอย่างครบครันนะในส่วนของ Easy Access เข้าไปแล้วก็มีช่องประตูปิดไว้ให้ด้วยด้านหลังกันบ้างนะครับตัวสติกเกอร์ Raptor เนี่ยมีการดีไซน์ลายมาใหม่นะครับทำให้มันยืดออกแล้วก็มีความแข็งแรงบึกบึนมากขึ้น ชุดไฟท้ายด้านหลังเนี่ยมีการออกแบบให้สวยงามขึ้นมาอีก ถ้าคุณบอกว่าเมื่อกี้คุณดูใน Ford Ranger มันดูเป็นมิติที่สวยงามแล้วใน Raptor เนี่ยมาเต็มจัดเต็มมี detail ของไฟแต่ละดวงเนี่ยอย่างสวยงามชัดเจนเลยนะครับ แล้วก็แน่นอนครับต้องมี hook ให้ลากเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มีในส่วนของถ้อยเสียที่ยกขึ้นมาเป็นถ้อยเสียคู่นะครับ ตัวที่หายไปก็คือ ตำแหน่งของที่เหยียบด้านท้ายที่เอาไว้ปีนกระบะหายไปนะครับ ตัวฝากระบะท้ายเนี่ย มาพร้อม liner ชุดใหญ่นะ แล้วก็จะมีในส่วนของ ระบบช่วยเปิดปิดให้มันง่ายได้ แล้วก็ถ้ามองไปทางนู้นคุณจะเห็นว่ามันจะมีจุดชาร์จไฟเนี่ยที่ติดตั้งมาให้อยู่แล้วนะครับ ในกระบะตัวนี้นะ เรียกว่าครบครันสวยงามใช้งานได้จริงนะครับสำหรับเจ้า Ford Ranger Raptor คันนี้นะครับเห็นนะครับ ภายในห้องโดยสารของ Raptor เนี่ยนะครับ ก็ได้รับแรงบันดาลใจมาคล้ายๆจาก Everest ตัวที่เราเห็นนี่แหละ หน้าจอเนี่ยเป็นหน้าจอ 12.4 นิ้วนะครับ ก็ขนาดใหญ่โตสวยงามเป็นแนวตั้งนะเหมือนเอา iPad มาติดไว้เลยนะครับ แล้วก็คุณก็จะมองเห็นว่าการตกแต่งของเจ้ารถคันนี้มีดีไซน์ที่ออกแบบมาอย่างโดดเด่นสวยงาม มีการเพิ่มสีส้มเนี่ยนะครับ ซึ่งเป็นสีขายเนี่ยในทุกตำแหน่งต่างๆของตัวรถเริ่มถึงเบาะที่นั่งด้วย ดูจะเบาะที่นั่งดีๆเนี่ยมีการดีไซน์เบาะใหม่นะ ให้รับน้ำหนักตัวมากขึ้น มีขนาดใหญ่มากขึ้น แล้วก็มีสีสันที่แบบสวยงามลงตัวเยอะขึ้นเยอะเลยนะครับ จุดที่ผมบอกว่าเป็นจุดขายตัวก็คือเจ้าเกียร์ shifter 10 speed ตัวเนี้ยนะครับ ที่ Ford ให้มาใน Raptor เท่านั้นเนี่ยนะครับ ถือว่าสวยงามแล้วก็ขนาดพอดีมือเลยใช้งานได้ดีมี wireless charger ติดตั้งมาให้มีเบรกมือไฟฟ้า มีการเลือกโหมดขับขี่เนี่ยได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็มี drive mode ที่สามารถเลือกได้หลายรูปแบบมากเลย อันนี้เนี่ยผมว่าบางอันก็ไม่รู้จะให้มาทำไมนะ เช่นตัวของAuto Stop นะครับ แต่อันนี้เนี่ยก็มีการเพิ่มฟังก์ชันการใช้งานให้มันมีความน่าใช้งานมากขึ้นช่วยเหลือกันได้มากขึ้นนะครับ เช่นหน้าจอเนี่ยก็รองรับการเชื่อมต่อที่หลากหลาย Apple CarPlay Android Auto รองรับแล้วนะ แล้วก็มีในส่วนของระบบช่วยจอดอะไรก็ให้มาเรียบร้อยแหละ เรียกว่าให้มาเยอะขึ้นสมบูรณ์แบบมากขึ้นน่าใช้งานมากขึ้น แต่จุดขายจริงๆเนี่ยก็คือเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์เนี่ยนะครับ 3.0 V6 เนี่ยให้ 397 แรงม้านะครับ พร้อม 583 นิวตันเมตรนะ เกียร์เป็น 10 สปีดแบบไฟฟ้านะครับ นอกจากนี้เนี่ยการปรับแต่งรถคันนี้ Ford ยังได้ทำการปรับแต่งด้วยการจับมือกับ Ford Performance และก็ Fox นะครับนำโช้คแบบ Live Valve Internal Bypass ขนาด 2.5 นิ้วเนี่ยมาติดตั้งเป็นครั้งแรกในรถกระบะในประเทศไทยเลย เรียกว่า Performance เนี่ยโดดเด่นเกินใครแน่นอน แต่มันจะน่าใช้งานขนาดนั้นจริงหรือเปล่านะครับ บอกได้คำเดียวว่ารอไปขับก่อนนะครับ แต่ราคาเนี่ยเร้าใจมากที่ผมบอกเมื่อกี้นะ1ล้าน1ล้าน8แสนกว่าบาทไม่ถึง1.9 ล้านนะครับ แพงกว่ารุ่นเดิมนิดหน่อยแต่ได้ของเล่นได้ทุกอย่างเนี่ยมากมาย อาจจะบอกว่าโหมันจะเหมาะแล้วเนี่ยราคาน้ำมันขนาดนี้ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่ครับ คนที่ซื้อรถขนาดนี้ได้เขาคงไม่แคร์หรอกมั้งที่จะเติมน้ำมันราคาเท่าไหร่ก็ตามนะครับ ผมยังอยากได้เลยพูดจริงๆคันนี้และทั้งหมดนะครับก็คือคร่าวๆกันนะสำหรับเจ้า Product ทั้ง 3 รุ่นที่เปิดใหม่ของ Ford นะครับ เวลามีน้อยใช้สอยประหยัดก็พาชมไวๆวันนี้เนี่ยย้ำอีกรอบนะเราพาไปดู Ranger Sport นะครับ พาไปดู Everest Titanium แล้วก็พามาดู Ford Ranger Raptor 3 คันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว จริงๆในงานเนี่ยนะครับมอเตอร์โชว์เนี่ยยังมีอีก 2 คันให้โชว์อยู่ก็คือ Ford Ranger Wildtrak นะครับ และ Ford Everest Sport นะครับ สนใจคันไหนมาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมในงานได้ วันนี้ก็ต้องลาไปก่อนครับ ฝากติดตามพวกเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็น www.autofun.co.th นะครับ Facebook Fanpage YouTube Channel และแอปพลิเคชัน AutoFun Thailand รวมถึง TikTok ของเรานะ และก็ช่องทางอื่นมากมายนะครับ ก็อยากรู้อะไรเพิ่มเติมเกี่ยวกับรถพวกนี้เนี่ยถามมาได้เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาตอบกันวันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
And I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding.